พาณิชย์เปิดงานยิ่งใหญ่ครับแหมจับมือกับจังหวัดจันทบุรีครับเป็นการตอกย้ำการเป็นนครอัญมณีโลกฉลอง สี่ ปีแห่งความสำเร็จครับในชื่องานเทศกาลนานาชาติพลอยและเครื่องประดับจันทบุรี นายณพินทรศรีสรรพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลนานาชาติพลอยและเครื่องประดับจันทบุรี สองพันยี่สิบสาม เพื่อผลักดันและสนับสนุนให้จังหวัดจันทบุรีเป็นนครอัญมณีเป็นศูนย์กลางการค้าและการผลิตอัญมณีและเครื่องประดับของโลกตามแนวคิดจันทบุรี City of Gems โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนครับมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากพร้อมด้วย นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายจิรวุฒิสุวรรณอาจพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีนางนันทวรรณสกุลตนาคประธานกรรมการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนผู้ประกอบการอัญมณีเครื่องประดับและพลอยก้อนรวมทั้งผู้แทนสมาคมองค์กรที่เกี่ยวข้องหมายการต้อนรับแล้วก็เยี่ยมชมงานกันจำนวนมากครับ สำหรับการจัดงานเทศกาลนานาชาติพลอยและเครื่องประดับจันทบุรี สองพันยี่สิบสาม เกิดจากความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและจังหวัดจันทบุรีเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการค้าและการผลิตอัญมณีและเครื่องประดับที่สำคัญของโลกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นนครอัญมณีครับเป็นหมุดหมายสำคัญของนักสะสมผู้ค้าผู้ประกอบการสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับจากทั่วโลก โดยจัดงานที่บริเวณศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี เป็นจุดแรกนะครับนี่คือตรงนี้ฮะแล้วก็จุดที่สองครับอาคาร เค พี Jewelry Center อันนี้อีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดนี้นะฮะแล้วก็ที่ตลาดพลอยถนนศรีจันทร์อีกจุดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่มีการตีกลองนะครับ เนื่องจากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นแหล่งพลอยก้อนแล้วก็พลอยเจียระไนที่สำคัญมีฝีมือมีความสามารถในการตั้งน้ำการเจียระไนรวมถึงการปรับปรุงคุณภาพพลอยสีที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกโดยการจัดงานครั้งนี้ครับเป็นการจัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่สี่แล้วนะฮะแล้วก็ได้การตอบรับอย่างดีครับจากผู้ประกอบการทั่วโลกที่เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากในแต่ละปีโดยเฉพาะจากจีนครับซึ่งเป็นตลาดการค้าพลอยสีที่สำคัญภายในงานจะได้พบกับมหกรรมจำหน่ายสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับคุณภาพดีจากผู้ประกอบการชาวไทยโดยตรงเลยนะครับรวมถึงชาวต่างชาติด้วยอีกกว่าสามร้อยร้านค้าในราคาสุดพิเศษจริงๆครับแล้วก็มีการจุดประกายการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับในจังหวัดจันทบุรีผ่านกิจกรรมเจมส์ทัวร์ให้กับผู้ที่สนใจซึ่งก็เป็นการขยายโอกาสช่องทางในเชิงพาณิชย์ผู้สนใจก็สามารถเข้าเยี่ยมชมงานได้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเปิดงานเมื่อวานนี้ครับเจ็ดธันวาคมและจะมีไปกระทั่งถึงวันที่ สิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สามจุดนะครับจุดแรกเนี่ยบริเวณศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีอีกจุดหนึ่งก็ที่อาคาร เค พี Jewelry Center ครับอีกจุดหนึ่งครับที่ตลาดพลอยถนนศรีจันทร์ได้ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น